ค่ะท่านผู้ชมคะช่วงที่แล้วนะคะเราก็ได้ข้อมูลต่างๆมากมายเลยนะคะที่เป็นความรู้สำหรับท่านผู้หญิงที่อยู่ในวัยทองหรือว่าวัยที่หมดประจำเดือนนะคะที่มีปัญหาต่างๆมากมายสำหรับช่วงนี้นะคะเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์นะคะคลีโอซึ่งมีส่วนผสมนะคะจากสมุนไพรตามธรรมชาตินะคะตรงนี้เนี่ยหมอนุ่นคะเราจะเห็นว่าคลีโอเนี่ยจะมีส่วนผสมไม่ว่าจะเป็น fish collagen นะคะจะมีส่วนผสมของเป็นโปรตีนจากถั่วเหลืองนะคะมีแครอทนะคะมี มะเขือเทศแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังมีในเรื่องของเมล็ดองุ่นด้วยอยากจะให้หมอนุ่นเนี่ยนะคะช่วยอธิบายด้วยว่าส่วนประกอบแต่ละตัวเนี่ยมีความสำคัญยังไงแล้วก็ช่วยแก้ปัญหายังไงบ้างคะ
อาค่ะอย่างอย่างที่บอกไปในเบรกแรกเบรกแรกนะคะช่วงที่แล้วก็คือสารสกัดโปรตีนถั่วเหลืองเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยในการปรับสมดุลของร่างกายได้อย่างแท้จริงนะคะตัวที่สองเนี่ยจะเป็น
อืม
สารสกัดจากคอลลาเจนจากปลา
ค่ะ
โดยในที่นี้จะเป็นสารสกัดโดยปกติคอลลาเจนจากปลาเนี่ยจะพบมากในโดยเฉพาะในปลาทะเลน้ำลึก
อืมค่ะ
ซึ่งบอกก่อนว่าคอลลาเจนเนี่ยจะเป็นเส้นใยโปรตีนที่ทำงานคู่กับอิลาสตินในร่างกายซึ่งเป็นส่วนประกอบของอ่าผิวหนังอ่ากล้ามเนื้อแล้วก็มวลกระดูกโดยเฉพาะกระดูกอ่อนนะคะเจ้าสารคอลลาเจนเนี่ยถ้าสมมติว่ามีอยู่ในร่างกายในปริมาณที่
อืม ค่ะ
พอเหมาะแล้วก็เหมาะสมเนี่ยจะทำให้ร่างกายเกิดความกระชับกล้ามเนื้อแข็งแรงเกิดการตึงตัวแล้วก็
อืม
ช่วยในการป้องกันโรคเกี่ยวกับไขข้อต่างๆได้ด้วยที่สำคัญเนี่ยมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหรือว่าเวชสำอางหลายๆยี่ห้อนะคะที่นำผลิตอ่านำสารสกัดคอลลาเจนเนี่ยมาเป็นส่วนผสมเพราะว่าสารสกัดจากคอลลาเจนเนี่ยจะมีลักษณะเด่นๆก็คือช่วยในเรื่องของผิวพรรณช่วยในการลดริ้วรอยหมองคล้ำช่วยให้ผิวพรรณเนี่ยกระชับและตึงตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
ตัวต่อไปนะคะก็คือ ผงแครอทนะคะอย่างที่บอกว่าผงแครอทเนี่ยเป็นที่ทราบกันดีว่าจะมีสารเบต้าแคโรทีนค่อนข้างสูงนะคะก็คือสารสีส้มที่เราเจอในแครอทเนี่ยพอเบต้าแคโรทีนเข้าสู่ร่างกายร่างกายจะเปลี่ยนเบต้าแคโรทีนให้เป็นวิตามิน
อืมค่ะ
เอ ซึ่งเจ้าสารวิตามิน เอ เนี่ยจะเป็นสารที่ มีส่วนสำคัญในการมองเห็นของเรานะคะช่วยในการลดอาการตาฝ้าผ้ามัวในการมองตอนกลางคืนหรือว่า
ค่ะ
ช่วยในการ ลดอาการอ่อนล้าของดวงตาจากการทำงานหนักหรือการ
อืม
จ้องคอมเป็นเวลานานๆนะคะนอกจากนี้เนี่ย
ค่ะ
แครอทเนี่ยยังเป็นสาร antioxidant ที่ช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ย มีความ ลดการเข้าสู่วัยชรา ลดการเข้าสู่วัยชราเริ่มความเสื่อมเนี่ยลดลงแล้วก็ช่วยในการสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายช่วยบำรุงระบบหลอดเลือดและหัวใจทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตดียิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
ตัวต่อไปเป็นสารสกัดเป็นสารผงมะเขือเทศนะคะ เจ้ามะเขือเทศเนี่ยจะมีสารต่างๆสารสารต่างๆมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A บี หนึ่ง บี สอง วิตามิน C หรือแม้กระทั่งวิตามิน E แต่ว่า
ค่ะ
สารที่น่าสนใจในมะเขือเทศเนี่ยก็คือสารไลโคปีน ซึ่งสารไลโคปีนเนี่ยมีงานวิจัยหลายงานจากหลายสถาบันนะคะ รับรองว่าสารไลโคปีนเนี่ยจะช่วยในการยับยั้งการเกิดเซลล์มะเร็ง โดยเฉพาะเซลล์มะเร็งต่อมลูกหมากได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในผู้ชายนะคะแล้วผู้หญิงเนี่ยยังจะช่วยในการลดการก่อตัวของเซลล์มะเร็งปากมดลูก
ค่ะ
เซลล์มะเร็งของเต้านม ช่องคลอด หรือว่าเซลล์มะเร็งในเนื้องอกในมดลูกต่างๆได้ด้วยนะคะ แล้วยังเป็นตัวที่ช่วยในการบำรุงระบบประสาทระบบผิวพรรณให้ผิวเนี่ยระบบการทำงานของระบบไหลเวียนโลหิตเนี่ยดียิ่งขึ้น
อืมค่ะ
แล้วก็ทำให้ผิวหน้ามีแก้มมีเลือดฝาดทำให้ผิวเนี่ย
อืม
ดูดีจากภายในออกสู่ภายนอกนะคะ
ค่ะ
สารตัวต่อไปอ่าสารตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นสารสกัดจากเมล็ดองุ่น ซึ่งตัวนี้เป็นเป็นตัวที่กำลังนิยมในท้องตลาดมากเลย ก็คือ
อืมค่ะ
สารสกัดจากเมล็ดองุ่นเนี่ยจะมีสาร โอ พี ซี สูง ซึ่งมีปริมาณสูงมากถึง
ค่ะ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เจ้าสาร
อืม
โอ พี ซี เนี่ย
ค่ะ
ทางการแพทย์เนี่ยจะใช้มาในการช่วยป้องกันการเส้นเลือดขอดช่วยป้องกันรักษาโรคเส้นเลือดขอดนะคะทำให้หลอดเลือดฝอยเนี่ยแข็งแรง
อืมค่ะ
แล้วก็ช่วยในการบำรุงระบบไหลเวียนโลหิตให้
อืม อืม
ช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจ ช่วยต้านการอักเสบต่างๆ แล้วก็
อืม
ยังช่วยป้องกันโรคไขข้อเสื่อมต่างๆได้ด้วยนะคะแล้วก็
อืม
ยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีเป็นสาร antioxidant ที่มีประสิทธิภาพมากกว่าวิตามินซีแล้วก็วิตามิน อี ถึง
อืม
สามสิบถึงห้าสิบ เท่าเลยทีเดียวนะคะ
อืมค่ะ
แล้วตัวต่อไปเนี่ยตัวสุดท้ายที่คุณเมย์บอกนะคะก็คือสาร ascorbic acid
อืมค่ะ
หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นวิตามินซีหลายคนอาจจะเคยลองทานวิตามินซีอยู่แล้วนะคะที่วิตามินซีเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยในการเพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกายนะคะ
อืมค่ะ
ทำให้แล้วการที่เรานำวิตามินซีเข้ามาเป็นส่วนผสมของอาหารเสริมเนี่ยวิตามินซีจะเป็นตัวที่เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสารสกัดตัวอื่นๆให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเพราะว่าปกติสารต้านอนุมูลอิสระ antioxidant เนี่ยที่เข้าสู่ร่างกายเวลาไปกำจัดไปจับกับอนุมูลอิสระแล้วร่างกายก็จะขับออก
ค่ะ อืม
แต่ว่าถ้าเรามีวิตามินซีเติมเข้าไปเนี่ยเจ้าสารวิตามินซีจะเป็นตัวที่ดึงดึงสาร
ค่ะ
antioxidant ที่ถูกใช้งานแล้วนำกลับมาใช้ใหม่ได้ยิ่งขึ้นอ่ะ
อืม อืม
ทำให้สารต่างๆเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ
อืมค่ะขอย้อนกลับไปพูดถึงเรื่องของเมล็ดองุ่นนะคะหมอนุ่น
ค่ะ
ในเมล็ดองุ่นเนี่ยอย่างอย่างที่หมอนุ่นบอกว่าจะมีในเรื่องของสาร antioxidant เนี่ยเยอะมากแล้วก็ช่วยในเรื่องของการป้องกันโรคมะเร็งได้นะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังในเรื่องของการบำรุง
ค่ะ
ผิวด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าทำให้ระบบไหลเวียนของโลหิตเนี่ยดีอยากทราบว่าในเจ้าเมล็ดองุ่นเนี่ยสามารถที่จะบำรุงผิวได้ยังไงบ้างอะคะ
จริงๆต้องบอกก่อนว่าการทำงานของร่างกายเนี่ย
ค่ะ
การที่เราจะมีผิวพรรณดีไม่ได้ดูแค่ผิวอย่างเดียวไม่งั้นเราก็
อืม
ทานคอลลาเจนอย่างเดียวแล้วก็ผิวดีจริงๆไม่ใช่มันอาจจะแบบว่าผิวแข็งแรงแต่ว่าผิวเนี่ยดูไม่เปล่งปลั่ง
อืม ค่ะ อ
หรือืว่าแบบว่าผิวผิวตึงแต่ว่าผิวดูซีดๆแต่ว่าการที่เราเพิ่มเจ้าสารเมล็ดองุ่นเข้าไปเนี่ยซึ่งเป็นสาร
ม
antioxidant แล้วก็ช่วยบำรุงหลอดเลือดแล้วก็ช่วยในการทำงานของระบบไหลเวียนโลหิตเมื่อระบบไหลเวียนโลหิตในร่างกายของคนเราเนี่ยทำงาน
อืม
ได้ดียิ่งขึ้นแล้วก็คือเลือดไหลเวียนทั่วร่างกายทำให้
อืม ค่ะ
ผิวพรรณของเราเนี่ยสดใสเปล่งปลั่งร่างกายสามารถนำพาสารอาหารที่มีประโยชน์ต่างๆในร่างกายเนี่ยไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้อย่างเต็มที่ค่ะทำให้
อืม อืมค่ะ อืม
เราดูดีจากภายในออกสู่ภายนอกค่ะ
อืมค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับท่านผู้หญิงที่อยู่ในช่วงของวัยทองหรือว่ามีปัญหาในช่วงของวัยหมดประจำเดือนอาจจะมีปัญหาอย่างที่หมอนุ่นบอกว่ามีผิวพรรณที่หยาบกร้านใช่ไหมคะแล้วก็ไม่ไม่เต่งตึงแล้วในเรื่องของตัวนี้เนี่ยเมล็ดองุ่นก็สามารถที่จะช่วยแก้ปัญหานี้ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะจริงๆแล้วเอ่อเวลาให้รับประทานอาหารเสริมเนี่ยส่วนใหญ่จะให้รับประทานคอลลาเจนผสมกับเป็นการดูแลผิวก่อนอันดับแรกก็คือหลักการทำงานในการในการให้
อืม
เอ่อดูแลสุขภาพค่ะก็คือดูแลผิวดูแลระบบภายในไหลเวียนโลหิตดูแลระบบหลอดเลือดแล้วก็มีสารที่เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานนั่นก็คือตัวแรกที่ช่วยในการดูแลผิวก็คือสารคอลลาเจนแล้วก็ดูแลระบบภายในก็คือเป็นสาร โอ พี ซี จากเมล็ดองุ่น แล้วก็ มีสารไลโคสารสกัดจากมะเขือเทศแล้วก็แครอท
อืม
เป็นสารที่ช่วยในการดูแลระบบภายใน แล้วก็มีเจ้าวิตามินซีเนี่ยที่ช่วยให้การทำงานของสารอาหารต่างๆเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เหมือนเป็นเป็นการนำสารสารสกัดจากธรรมชาติเนี่ย
อืม ค่ะ
มารวมตัวกัน แล้วก็
อืม
ทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดอะค่ะ
อืมค่ะหมอนุ่นคะไม่มีคำถามอยากจะถามว่าแล้วถ้าเกิดเราใช้เอ่อผลิตภัณฑ์เอ่อตัวนี้นะคะไปนานๆใช้อย่างเป็นประจำอย่างเงี้ยจะทำสามารถก่อให้เกิดผลอะไรกับร่างกายได้บ้างหรือเปล่าอะคะ
จริงๆแล้วเราต้องดูปริมาณนะคะว่าในในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เราใช้เนี่ย
ค่ะ
มีปริมาณของสารสารสกัดแต่ละตัวเนี่ยปริมาณมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
ซึ่งการที่ ปริมาณที่ มีอยู่เนี่ยเป็นปริมาณที่ร่างกายอย่างแรกก็ต้องบอกว่าเป็นสารจากธรรมชาติซึ่งสารจากธรรมชาติเนี่ยร่างกายเราจะตอบสนองได้ดีแล้วก็
ค่ะ อืม
ช่วยในการ ขับสารต่างๆเหล่านี้เหมือนเรากินทานข้าวเข้าไปถ้ามีมากเกินร่างกายก็จะขับออกไม่เกิดการตกค้างหรือไม่เกิดการสะสมต่างๆอะค่ะ
ค่ะ อืม อืม
ทำให้แบบเออไม่มีผลข้างเคียงหรือว่าถ้ามีผลข้างเคียงอาจจะมีผลข้างเคียงค่อนข้างน้อยมากในกรณีคนที่มีอาการแพ้สาร สกัดหรือว่าแพ้สมุนไพรในแต่ละตัวซึ่งพบได้ค่อนข้างน้อยมากอะค่ะ
อืม อืมแต่ว่าก็จะเห็นได้ว่าสมุนไพรที่เป็นส่วนผสมอยู่ในผลิตภัณฑ์คลีโอเนี่ยจะเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์จริงๆแล้วก็คงจะมีน้อยคนมากนะคะที่ที่เกิดอาการแพ้เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยอย่างมะเขือเทศแครอทเนี่ยหลายๆท่านสามารถที่จะทานได้อยู่แล้วด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วอยากถามหมอนุ่นว่าการการใช้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ได้ยังไงคะหมอนุ่นคือรับประทานหนึ่งหนึ่งในหนึ่งวันเนี่ยหนึ่งเม็ดหรือว่ายังไงคะ
จริงๆแล้วในเรื่องการรับประทานนะคะนุ่นอยากจะแนะนำเป็น
ค่ะ
ช่วงของ ช่วงเวลาของการรับประทานก็คือว่าในทางแผนไทยเนี่ยการรับประทานอาหารสารอาหารให้มีประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยเราจะแนะนำให้รับประทานสารสกัดจากธรรมชาติเนี่ยในช่วง
ค่ะ ค่ะ อืม
ในช่วงเวลาของที่เราท้องว่างก็คือ
อืม
ถ้าสมมติว่าเรารับประทานในช่วงท้องว่างเนี่ยการดูดซึมจะทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นช่วงที่ป้องกันการที่สารสกัดจะถูกทำลายโดยน้ำย่อยในกระเพาะอาหารถ้าสมมติว่ารับประทานหลังอาหาร
อืมค่ะ ค่ะ
เวลาที่จะแนะนำก็คือ เวลาที่ตื่นนอนตอนเช้าหรือว่าเวลาที่ก่อนจะเข้านอนซึ่งเป็นเวลาที่ร่างกายเราจะจดจำว่าเราจะได้รับสารอาหารตัวนี้อย่างต่อเนื่องแล้วก็การรับประทานสารสกัดจากธรรมชาติเนี่ยจะแนะนำให้รับประทานที่สม่ำเสมอเพราะว่าเป็นสารที่ที่ปริมาณน้อยไม่ไม่ใช่สารเคมีแล้วก็ไม่เกิดการสะสมก็อยากให้รับประทานเป็นการดูแล
อืม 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 อืม
ร่างกายเป็นการป้องกันมากกว่าการรักษาค่ะ
อืมค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะให้อ่ามีประสิทธิภาพมากนะคะก็ควรที่จะใช้ในตอนที่ยังท้องว่างอยู่ แล้วก็อย่างเช่นตื่นเช้ามาอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะอ่ารับประทานผลิตภัณฑ์คลีโอได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วอยากจะถามหมอนุ่นว่าถ้าเกิดอ่าเป็น ท่านสุภาพอ่าบุรุษอย่างเงี้ยนะคะอยากที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้ได้หรือเปล่าอะคะ
จริงๆแล้วอาหารเสริมเนี่ยสามารถทานได้ทุกเพศทุกวัยนะคะเพราะว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติแต่ว่าการการทำงานสำหรับผู้ชายบางคนเนี่ยทานไปแล้วอาจจะช่วยในเรื่องของผิวพรรณทำให้ผิวพรรณเนี่ยมีน้ำมีนวลมากขึ้นเพราะว่า
ค่ะ อืม
เพื่อนนุ่นที่เป็นเป็นสาวประเภทสองเนี่ย
อืมค่ะ
ก็เคยลองซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้หญิงเนี่ยไปทาน
อืม ค่ะ
การที่เขาสิ่งที่เขาได้รับก็คือจะไม่มีจะไม่มีอาการผิวปกติก็คือสิ่งที่เขาได้รับก็จะเป็น ผิวพรรณที่ดูเรียบเนียนมากขึ้นแล้วก็เปล่งปลั่งแล้วก็สะอาดเออก็คือแบบใสสว่างมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ
อืมค่ะ อืม
สิ่งที่เขาได้รับก็คือแบบว่าสิ่งแรกที่สังเกตง่ายๆก็คือเรื่องของผิว
อืม อืมค่ะก็คือเหมือนกับว่าไปเสริมในเรื่องของฮอร์โมนเข้าไปนะคะแล้วก็ทำให้มีผิวพรรณที่เปล่งปลั่งอาจจะแบบเลือดฝาดนะคะที่หน้าดูสดใสมากยิ่งขึ้นด้วย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็อยากจะถามหมอนุ่นว่าถ้าอ่า เด็กวัยรุ่นเนี่ยนะคะอยากที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกันไม่มีผลกระทบอะไรใช่ไหมคะ
ใช้ได้เลยค่ะไม่มีผลกระทบแน่นอนค่ะ
อืมก็คือว่าก็จะยิ่งเข้าไปช่วยเพิ่มฮอร์โมนแล้วก็ปรับสมดุลในร่างกายด้วยใช่
ใช่ค่ะจริงๆแล้วถ้าจะแนะนำเนี่ยก็อยากให้แนะนำตั้งแต่ อายุน้อยๆไม่จำเป็นต้องรอว่าร่างกายเราเริ่มแก่แล้วนะเริ่มชราหรือว่ามีปัญหาแล้วถึงจะหาผลิตภัณฑ์เสริมเอ่อถึงจะหาตัวช่วยในการดูแลแต่ว่าอยากให้ทุกคนคิดว่าอยากให้ดูแลร่างกายตั้งแต่ ตอนที่ร่างกายยังแข็งแรงอยู่เหมือนเป็นการเอ่อ เหมือนเป็นการที่แบบว่าป้องกันดีกว่าการแก้ไขอะค่ะอืม
อืมค่ะถือได้ว่าอ่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยนอกจากจะช่วยในเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆในท่านสุภาพสตรีแล้วก็ยังที่จะช่วยบำรุงสุขภาพด้วยนะคะแล้วก็ช่วยปรับสมดุลในร่างกายด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็อ่าได้ความรู้ต่างๆมากมายเลยนะคะในเรื่องของระบบภายในของผู้หญิงแล้วก็ในเรื่องของวิธีการแก้ปัญหาแล้วก็ สมุนไพรไทยนะคะที่สามารถที่จะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องนี้ได้หลายๆท่านอาจจะเมินเฉยแล้วก็ไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะคะแต่วันนี้เราได้ความรู้เป็นอย่างมากเลยนะคะอย่าลืมนะคะท่านใดที่มีปัญหาในเรื่องนี้นะคะขอฝากผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคลีโอไว้ด้วยนะคะแล้วก็ท่านใดที่อยากจะร่วมทำธุรกิจนะคะหารายได้เสริมนะคะหรือว่าต่อยอดธุรกิจของท่านนะคะก็อย่าลืมนะคะโอกาสดีๆที่มีไม่รู้จบกับบริษัท Joy and Coin Corporation ค่ะท่านใดที่อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ call center ของเราค่ะ ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า ห้า แปด ห้า แปด ค่ะหรือว่าเข้าไปเยี่ยมชมได้ที่เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท worldjc ดอท คอม ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการท้าลองท้ารวยแล้วนะคะก็ต้องขอขอขอบคุณหมอนุ่นด้วยนะคะที่มาให้ข้อมูลของเราในวันนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็กลับมาพบกันใหม่นะคะในคราวหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ